ใจมันลอยทั้งวัน นี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ค่ะ
ชื่อนานาพัสสิริศรียุทธนา ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อวันทิต้าเภกุลผล ชื่อเล่นชื่อเวฟค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาเปิดกล่องรับบริจาค เป็นเงินสมทบทุนสำหรับกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะ แล้วก็เราก็มีการแจกแจกนิตยสาร อี เอส เอ็ม อาร์ ฟรีด้วยค่ะ
ก็การเปิดกล่องรับบริจาคครั้งนี้เราจะนำเงินไปเพื่อช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะ แล้วก็การที่ได้มาที่ที่นี่ในครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่ประทับใจมากๆก็คือการที่เราได้พบเพื่อนต่างๆโรงเรียนที่มีวัตถุประสงค์เดียวกัน ในการที่จะเป็นจิตอาสามาช่วยเหลือสังคมโดยที่ไม่จำเป็นต้องรับผลตอบแทนค่ะ
แล้วก็การมาทำงานทำให้เราเหมือนได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้เหมือนกับมุมแง่มุมใหม่ ๆ ได้ความรู้ใหม่ ๆ ที่ถ้าคนไม่มาทำอะค่ะ ก็ไม่ไม่น่าจะเข้าใจ แล้วก็การเป็นจิตอาสาเนี่ย เรามาทำเราก็ไม่ได้เงินถูกไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มันมีค่ามีคุณค่ามากกว่าเงิน แล้วมันคุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะ
ค่ะ
เสียเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง เพื่อสิ่งที่ดีกว่า
ขอบพระคุณค่ะ
ของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้